นมัสการเจ้าค่ะ
จ้า เจริญพรจ้า
ฝันดีบ่เจ้าค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันดี จักสิดีกะจักจะว่าจังใด
เคยฝันจัง
อาตมาก็บ่ตีความฝันบ่เป็นจ้ะ แต่ก็บ่ได้ฝันเห็นตัวเลขดอก แต่ก็อาตมาก็ว่าฝันดีแหละจ้ะ
บ่แม่นแม่นซะติค่ะ ตัวเลขปล่อยมาว่าแม่นถูกแล้วซะบ่
อาตมาก็ว่าซั่นล่ะ จ้ะ เพราะว่ามันฝันมื้อเลขออกพอดีเนาะฝันมื้อคืนเลขออกพอดีจ้ะ
จ้า
อาตมาคิดว่าเลขน่าสิเข้าครับ
คิดว่าเลขเข้าแล้ว
จ้ะ
จ้ะ
สี่โมง
ฝันว่าจังใดเจ้าค่ะ
ฝันว่าอาตมาปวดท้องแฮง
จ้ะ
แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทัน ขี้ใส่ผ้าเจ้าของเปื้อนเบิด จ้ะ เปื้อน เอาน้ำฉีดจังได๋ก็บ่เบิดจักเทื่อ
เจ้าค่ะ โอ้
ทำไปบ่ได้ก็มีแต่ขี้เจ้าของ
อุ๊ย ฝันดี คันแม่นสาวบ้านนาสามตัวแตกเด้นั่น ถ้าฝันจังซี่
เอาน้ำล้าง เอาน้ำฉีดจังได๋ก็บ่เบิดแหมจ้ะ
จ้า
ฉีดจังได๋ก็บ่เบิดจักเทื่อ บาดนี้คนก็ย่างไปย่างมาก็อายบาดนี้ อาย ในความฝันนั่นอาย อายคน เจ้าค่ะ ก็ฟ้าวล้างฟ้าวฉีด แฮงฉีดมันก็แฮงแต่หลาย
บ่เคยฝันแบบนี้เลยแม่นบ่เจ้าค่ะ
บ่จ้ะ บ่ บ่
ความฝันมาให้สาวบ้านนาเนาะ
จ้ะ
618 เนาะ ก็มาฝันจังซี่คืนนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ
เลขมักเลขชอบนี่ตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
อาตมามักเลขที่ให้ต่องวดก็คือ 60 แม่จ้ะ
โอ้
มักแฮงจ้ะ มักแฮงนี่แหละ 60
มักแฮงคือ 60 บัดนี้เลขความฝันนี่เด้จ้ะ บ่มักแน่บ่
เลขความฝันก็มักอยู่ แต่อาตมามัก 8 หลักหน่วย ไอ้ 608 อาตมามัก 608 เลขให้ต่องวด
จ้า
จ้ะ
โอ้ สิหนัก
มักชุดนี้จ้ะ มักชุดนี้ 608
จ้ะ
เพราะว่าอาตมาวาง 8 ไว้หลักหน่วย
จ้า โอ้ จ้ะ แต่ว่าที่ ค่ะ
จ้ะ
ก็เลยมาฝันแบบนี้
แม่นจ้ะ แม่น
ชาวบ้านไปถามเอาตัวเลขบ่ล่ะเจ้าค่ะ
มาตั้งแต่เมื่อวาน พากันมา มื้อเช้านี่พากันมา
คันมื้อเลขออกนี่ จ้ะ รู้ทางอยู่เนาะ เพิ่นเคยได้นำ
อาตมาเว้าไว้อยู่ว่าถ้างวดนี้ออก 60 มา อาตมาสิเฮ็ดพิธีบวงสรวงใหญ่ให้เจ้าที่เจ้าทางอยู่วัด
แฮงคือ 6006 ติ
60 06 บ่ได้มัก ถ้าออก 06 ก็บ่ได้
อัน 06
ซื้อเลขบ่กลับ
โอ้ มักคือ 06 มักแฮง
60 60
60 ห่วย 90 เด้
60 บ่ได้ซื้อ
ระวังเด้อ 9 กับ 6 ก็บอกไว้เรื่อย
แม่นจ้ะ แม่น อาตมา ย้ำอยู่เสมอ
จ้ะ โอ้ ให้มันหมานเฮงๆ เด้องวดนี้
อาตมา
จ้ะ
เว้าไว้อยู่ว่าถ้ามันออก 60 มาตรงๆ นั่นล่ะจ้ะ เฮ็ดพิธีบวงสรวงให้เจ้าที่เจ้าทางให้พระภูมิอยู่วัด
โอ้ เจ้าค่ะ แสดงว่าเพิ่นสิอยากได้เด้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บอกมาหลายงวดแล้วเด้เนาะจ้ะ
แม่นจ้ะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดพิธีใหญ่
สาธุเด้อ
สิบวงสรวงเนาะ ให้ใหญ่ๆ นั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ แต่ว่าก็โอ้ย ออกเลขความฝันนี่เด้อ 618 นั่น งามอยู่เด้
แม่นจ้ะ แม่น แม่น
จ้ะ มักอยู่ มักอยู่ 618 แต่ว่าถ้าในจิตในใจทางหลวงพี่ก็มักคือ 60 เนาะเจ้าค่ะ มักเลขตั้งแต่ต่องวด
608 แม่น
จ้ะ
608 แล้วก็ตัด ตัด ตัดเอา
ค่ะ เดี๋ยวก็สิทวนตัวเลขให้เอฟซีเพิ่นฟังนำอยู่ดอกค่ะ แม่นว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำ พอได้เฮ็ดบุญเนาะค่ะ พอได้ซอยกันบวงสรวง จ้ะ เอา งวดนี้ได้ยินได้ฟัง
ถ้ามันออกตรงๆ เนาะ ก็เว้า จ้ะ ถ้ามันออกตรงๆ 60 ตรงๆ จ้ะ
โอ้ ถ้ามันออก 60 ตรงๆ นี่บ่ได้กลับ 06 เลยตัวนี้
บ่ อาตมาเพิ่งเว้าไว้กับหลวงพ่อกับเจดีย์กับท้าวเวสนั่นแหละ เว้าไว้ว่าถ้าขอให้มันออก 60
จ้า
ถ้าออก 60 น่ะ อาตมาจะเฮ็ดพิธีให้ บวงสรวงให้จ้า
เจ้าค่ะ บ่แน่เด้เนาะ อิหยังก็เป็นไปได้ มันออกสัญจร
เพราะว่ามันครบรอบ
จ้า
ครบรอบปีหนึ่งแล้ว ที่เฮาบวงสรวงเพิ่นแม่จ้า
โอ้ ครบรอบอันที่บวงสรวงท้าวเวสบ่เจ้าค่ะ
แม่นจ้ะ
อู้ เร็วเด้เนาะ ปีหนึ่ง
ก็เดือนมีนาจ้า
จ้า โอ้
ก็เดือนมีนาพอดีจ้า
สาธุเด้อ เป็นยังบุญ
ก็เลยบนไว้ บนเพิ่นไว้ ขอให้มันออกตรงๆ
จ้า สาธุ เป็นยังบุญเนาะ ได้เฮ็ดได้ไหว้เพิ่นเนาะ จ้า พระภูมิเจ้าที่ก็ได้ ภูมิเพิ่นดีดีเนาะ
จ้า
จ้า เอา ได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวก่อนให้เอฟซีเพิ่นไปหาซื้อไว้ค่ะ แม่นว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
จ้า จ้า
เพราะว่ามันบ่ถืกเลขดังพร้อม
แม่นเจ้าค่ะ ซื้อได้อยู่ดอก จ้า จ้า เอาให้ศีลให้พรมื้อเลขออกแน่จ้า
จ้า จั่งใดก็ขอให้เอฟซีเนาะ เอฟซีทุกคนเลยที่ได้มาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนเลยจงมีโชค ซื้อตัวใดก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำรวยๆ สุขทุกคนเทอญ
สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพร
ตัวเลขความฝันเด้อค่ะ ที่สาวบ้านนาลงไปเมื่อวานนี่จ้า ที่ฝันว่าฮ้องบอกว่าเลขออก 618 กะกัน 918 ไว้นำจ้า บาดที่นี่พอตาลงความฝันไปแล้ว มื้อคืนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ทางหลวงพี่มีเซนส์ฝันว่าขี้เต็มโต เพิ่นว่าจั่งใดเลขกะเข้าแล้วล่ะจ้า กะพิจารณาเบิ่ง แต่เพิ่นมักตัวเลขที่เพิ่นปล่อยต่องวดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขที่ปล่อยต่องวดจ้า อันนี้เป็นลายมือของหลวงพี่มีเซนส์เด้อพี่น้องจ้า ที่สาวบ้านนาได้ไปติดตามตั้งแต่ต่องวดจ้ะ เพิ่นมักที่สุดคือ 60 เพิ่นมักคักจ้ะ เพิ่นก็ได้บนไว้ว่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่วัดเนาะค่ะ บนไว้ว่าคันออก 60 ตรงๆ นี่ เพิ่นสิบวงสรวงค่ะ อยู่วัดจ้ะ อันนี้ต่องวดค่ะ ถ้าผู้ใดพลาดเนาะค่ะ 608 วิ่ง 8 60 67 แล้วก็ 69 แต่ทางหลวงพี่มีเซ้นส์เพิ่นวงให้ตั้งแต่ต่องวดเลยคือ 08 แล้วก็ 60 จ้ะ ตัดเล่นนำนี้เด้อค่ะ 608 ก็ตัดเล่นภายในสามตัวนั่นล่ะจ้ะ อันนี้งวดวันที่ 1 มีนาเด้อค่ะ อันนี้เลขชอบส่วนตัว แต่ว่าเลขความฝันที่สาวบ้านนาลงให้ไปนั่น เมื่อวานนี้ก็ตัวนี้เด้อจ้ะ ที่ฝันว่าเลขออก ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ตามหมายเลขบัญชีนี้เด้อจ้า ทำบุญเนาะค่ะ ก็ยังสร้างกำแพงบ่ทันได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่งถึงเลขความฝันแล้วก็เลขชอบส่วนตัวนำเด้อจ้ะ พิจารณาเบิ่ง แต่ทางหลวงพี่เพิ่นมักที่สุดก็คือ 60 จ้ะ อันนี้เป็นลายมือทางหลวงพี่โดยตรงเลยเด้อจ้า 608 แล้วก็ 60 นี่เป็นตัวเลขชอบส่วนตัว แต่เลขความฝันก็คือ 618 ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจจ้ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ 60 นั่นผู้ใดมักกะจัดได้เลยเด้อค่ะ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอะ ฝันว่าขี้เต็มตัว ถ้าแม่นสาวบ้านนาฝันว่าขี้เต็มตัวจั่งใดก็ถืกสามตัวตรงๆ จ้ะ เคยฝันแล้วก็เคยถืกอีหลีนำ ซื้อตัวใดก็ถืกจ้ะ เอามื้อเลขออกฝันจั่งซี้ พี่น้องคิดว่าจั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ มักกะจัดเด้อค่ะ ขัดกะเลื่อนผ่าน สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้า แคปหน้าจอจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ จะไม่พลาดคลิปต่อไปจ้ะ เอาคลิปนี้ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา